สนับสนุนโดยหอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ คิดส่งสินค้าคิดถึงไทเกอร์ บริษัทขนส่งของคนไทย
เรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะคะที่จะมีการประกาศใช้นะคะในวันที่ 1 เมษายนนี้นะคะสำหรับ 7 จังหวัดที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทและจังหวัดอื่นนะคะก็จะนำร่อง
ครับ อืม
20% ขึ้นไปตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหานะคะพอหลังจากที่บริษัทมุรตะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะได้มีการฟ้องร้องต่อคณะกรรมการค่าจ้างกลางนะคะต่อศาลปกครองกลาง วันนี้เขาก็มีการไต่สวนกันนะคะเป็นการไต่สวนนัดแรกโดยวันนี้ค่ะทางศาลปกครองนัดไต่สวนคดีพิพาทระหว่างบริษัทมุรตะอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยนะคะกับคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 18 กระทรวงแรงงานนะคะเกี่ยวกับการที่หน่วยงานการปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ 300 บาทเฉพาะ 7 จังหวัดคือกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ภูเก็ต สมุทรปราการ สมุทรสาครนะคะส่วนจังหวัดอื่นๆปรับขึ้นจากเดิมประมาณ 20% เท่านั้น
ครับ
ส่งผลกระทบต่อดัชนีค่าครองชีพและภาระเงินเฟ้อทำให้นายจ้างในฐานะผู้ประกอบการได้รับความเสียหายซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นการนัดไต่สวนก่อนที่จะมีการกำหนดวันวินิจฉัยคดีครั้งต่อไป
ครับทางกระทรวงแรงงานคุณสมเกียรติฉายะศรีวงศ์นะครับปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้างก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าการกำหนดขึ้นค่าจ้างนั้นมีการประชุมกรรมการค่าจ้างซึ่งได้ศึกษาดัชนีมวลรวมของประเทศอย่างรอบคอบแล้วรวมถึงการกำหนดราคาค่าจ้างขั้นต่ำตามค่าครองชีพความสามารถด้านอาชีพและได้ทำหนังสือให้ผู้ว่าราชการทุกจังหวัดทำรายละเอียดค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของลูกจ้างทุกจังหวัดด้วยแล้วก็ยืนยันครับว่ารัฐบาลไม่ได้แทรกแซงการพิจารณาการปรับค่าแรงขั้นต่ำด้วยการนำนโยบาย 300 บาทมาชี้นำแต่เป็นเพียงเสนอข้อมูลสภาพสังคมและเศรษฐกิจเท่านั้น สำหรับคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 18 กระทรวงแรงงานก็มีองค์ประชุมที่กำหนดไว้จำนวนทั้งหมด 14 คนตามกฎหมายนะครับประกอบด้วยทางผู้แทนฝ่ายรัฐจำนวน 5 คนผู้แทนฝ่ายนายจ้าง 5 คนและลูกจ้าง 4 โดยที่ประชุมเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนปีที่ผ่านมาเห็นพ้องกันให้ปรับค่าแรงได้แต่ไม่ได้เป็นมติของที่ประชุมนะครับ
ค่ะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นนะคะว่าคนที่ไม่ได้มาเนี่ยจะถูกฟ้องร้องด้วยหรือเปล่าแต่ว่าในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการเนี่ยก็ดูจะรอดยากนะ
แต่ที่ ครับ แต่เรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันต้องมีการปรับให้เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อ 2 วันก่อนทางเลขาธิการอังถัดนะครับดร.สุประชัย พานิชภักดิ์ก็ออกมาบอกว่าจริงๆของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหรือการปรับขึ้นค่าแรงต่างๆเนี่ยควรที่จะให้เหมาะสมรวมทั้งปริญญาตรีที่สำคัญเลยคืออาชีวะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอาชีวะเนี่ยเป็นแรงงานสำคัญที่จะใช้ในภาคการผลิตจริงอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการก็ตอบรับแล้วนะ
ค่ะ
พอฟื้นตัวจากช่วงของน้ำท่วมนะครับทำให้หลายคนก็อาจจะบอกว่าอยากที่จะต้องการสำหรับ นักเรียนอาชีวะเข้ามาทำงานแต่พอไปตรวจสอบดูวันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราคุณวุฒินันท์นาหิมนะฮะก็ลงไปตรวจสอบปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นักศึกษาไม่พร้อมส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ขาดแคลน ค่ะ
นับถอยหลังการที่จะก้าวข้ามไปสู่ AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ สิ่งที่ต้องมองนั่นก็คืออาชีวศึกษา ซึ่งถือเป็นจุดที่ผลิตบุคลากรไปยังสถานประกอบการนะครับ แต่ตอนนี้ยังมีสถานประกอบการอีกจำนวนมากนะครับ ที่กำลังต้องพัฒนาและผลิตบุคลากรอาชีวศึกษา เพื่อที่จะขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมครับ
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนบุคลากรในระดับปวช และปวส เป็นเพราะค่านิยมของนักเรียนยุคนี้ที่มองภาพลักษณ์ของอาชีวศึกษาในทางลบ และคิดว่าเด็กยุคใหม่ต้องมีปริญญาเพื่อให้ได้ค่าแรงสูงๆทำให้นับวันปริมาณนักเรียนอาชีวศึกษาจึงน้อยลงไปทุกที อย่างปีที่ผ่านมานักเรียนระดับปวช มีจำนวน 460,000 คน ขณะที่ระดับปวส มีเพียง 290,000 คนเท่านั้น จากจำนวนวิทยาลัยทั้งหมดทั่วประเทศ 416 แห่ง ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของสถานประกอบการ เพราะในมุมมองของนายจ้างอย่างประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลบอกว่า ตอนนี้สถานประกอบการมีความต้องการบุคลากรอีกกว่า 300,000 คน โดยเด็กที่จบจากอาชีวะแม้จะมีประมาณ 200,000 คน แต่เข้าสู่ระบบจริงแค่ 50,000 คนเท่านั้น ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหานี้รองเลขาธิการอาชีวศึกษาเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้อาชีวศึกษาได้ร่วมมือกับภาคเอกชนกำลังจัดทำแบบทดสอบมาตรฐานวิชาชีพของอาเซียน สำหรับวัดความสามารถเพื่อนำมาใช้ปรับเงินเดือนให้สูงขึ้นเทียบเท่าดีกรีคนมีปริญญา ซึ่งรัฐบาลตั้งกำลังการผลิตอาชีวะไว้ที่40%ของผู้ที่สำเร็จการศึกษาทั้งหมด แต่ปริมาณจริงๆได้แค่36%จากที่เรียนต่อปวส เพราะส่วนใหญ่มุ่งไปเรียนต่อระดับปริญญาตรี โดยมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการนำเสนอข่าวของสื่อ
สื่อเองชอบนำเสนอว่าพอมีเด็กตีกัน จริงๆมันทำไมไม่พูดถึงวัยของเด็ก มันมีทั้งมัธยมทั้งประถมทั้งอะไรมันเป็นวัยของเขาอะที่เกิดการทะเลาะวิวาทแต่เราพอถ้าเป็นอาชีวะตีกันเมื่อไหร่ขึ้นหน้าหนึ่ง เอาอีกแล้วอาชีวะ
เหมารวมหมดว่า
เหมารวมเลยแล้วก็ไม่จำกัดด้วยว่าเป็นโรงเรียนของเอกชนหรือโรงของรัฐหรือของอะไร หรือเฉพาะด้านไหนคือเหมาเลยว่าอาชีวะทั้งหมด ทุกคนพ่อแม่ก็กลัวลูกจะมาตายเอานะ
ไม่ส่งมา
ก็เลยในที่สุดคนแทนที่จะเรียนอาชีวะก็หนีไปอีก
แต่ก็มีบางคนที่ใฝ่ฝันอยากเรียนอาชีวะมาตั้งแต่ยังเด็ก อย่างน้องสัญญาสุขจำเริญ กับน้องสมพงษ์เกตไทย นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพวังหิน พวกเขาบอกว่าที่บ้านเปิดโอกาสให้เลือกสถานที่เรียนอย่างอิสระ เขาจึงเลือกที่จะเรียนตามความฝันในสายของอาชีพ แม้ผู้ปกครองจะเป็นห่วงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ห้ามแต่อย่างใด อีกอย่างเขาไม่เคยมีเรื่องต่อยตีกับใคร เพราะต้องการเรียนให้จบเพียงอย่างเดียว
ถ้าเด็กบางคนส่วนมาก คิดในแนวลบก็คือ วิไล ชื่อวิไล เออาก็อุ้ยวิไลนี้ ตีฝากตีแต่ถ้าเด็กคนนั้นไม่ไปยุ่ง ไม่เกี่ยวบอกว่าผมไม่ใช่ไม่ได้ยุ่งอะไรด้วยแบบนี้ผมแค่มาศึกษาแค่เข้ามาเรียน ก็จะไม่มีปัญหา
เราไปออกหน่วยเนี่ย บริการก็ไปบริการให้ชุมชน ชุมชนก็ได้ประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์ครับ คือว่า เราก็ได้ความรู้ ชุมชนก็ได้เอาของที่ชำรุดมาซ่อม ชุมชนก็ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง
ส่วนแนวทางแก้ปัญหาในระยะยาว เลขาธิการอังถัด ดร.สุภชัย พานิชภักดิ์แนะนำว่ารัฐบาลต้องให้ความสำคัญของตลาดอุตสาหกรรม โดยการฝึกอบรมการศึกษาสายอาชีวะ เพราะที่ผ่านมาการลงทุนส่งเสริมด้านอุดมศึกษาสูงมาก และไม่ควรให้รายได้อาชีวะต่ำกว่าอุดมศึกษา
ภาครัฐและเอกชนคงจะต้องร่วมมือกันหันหน้ามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ผลักดันให้อาชีวศึกษาของไทยนั้นก้าวทันต่ออนาคต ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวที่สำคัญครับ จะต้องพัฒนาระบบอุตสาหกรรมนั้นให้มีการก้าวทันไปในอนาคต ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ วุฒินันท์นาหิม เนชั่นทีวี รายงาน
อืม
คุณปิยลักษณ์รู้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยที่เด็กอาชีวะเนี่ยเข้าเรียนน้อยเพราะอะไร
ครับ เพราะอะไร
เพราะว่าถูกสายพาณิชย์แย่งไป
อ๋อเหรอ
<laughs> ด้วยการแต่งกายอันนี้ล้อเล่น
อ๋อ
คือแบบบางทีไปเห็นเด็กพาณิชย์นะคะใส่เป็นกระโปรงเซเลอร์มูนอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวนี้เราจะเห็นชุดเครื่องแบบนักเรียนที่แตกต่างกันไป
อา อืม อา
เดี๋ยวนี้ก็มีเด็กหลายคนที่เลือกที่จะเข้าไปเรียนเพราะส่วนนี้ด้วย
แต่อาจจะแยกกลุ่มกันนิดนึงนะอาชีวะโดยส่วนใหญ่ก็ผู้ชายเนี่ยแหละ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอาจจะ
อันนี้ไปเรียนอาชีวะเทคนิค
สนใจไปแต่งชุดเซเลอร์มูนก็ได้
<laughs> อาจจะไปทางนั้น
เปลี่ยนแนว
ค่ะ
อ่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 26 นะครับ
ค่ะ
ก็จัดขึ้นแล้วตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมนะครับจนถึงวันที่ 18 มีนาคม วันนี้ทางรองนายกและรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับก็ไปที่งานนี้ด้วยเขาก็บอกว่า เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยมีอาชีพอิสระแล้วก็มีรายได้สม่ำเสมอสามารถกู้เงินเพื่อซื้อบ้านเป็นของตนเองได้ตอนนี้ก็ได้มีการหารือร่วมกับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์สถาบันการเงินและกระทรวงคลังนะครับเขาบอกว่าจะต้องหาช่องทางในการให้สถาบันการเงินปล่อยสินเชื่ออย่างเช่นผมหรือคุณทศพรมีอาชีพอิสระ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีรายได้ประจำเข้ามาทุกเดือนเลยเข้ามาในบัญชีเนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถปล่อยสินเชื่อได้ใช้ตรงนี้แหละเป็นหลักประกัน
ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีการทบทวนหลักเกณฑ์สินเชื่อเพื่อซื้อบ้านหลังแรกที่ก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับเขาจะกำหนดไว้อยู่ที่1ล้านบาท
ค่ะ ซึ่งมันเป็นวงเงินที่ต่ำมาก
แต่ไปไปมา ต่ำมากทีนี้คนก็มาร่วมโครงการน้อยเขาก็เลยบอกว่าสำหรับดอกเบี้ย 0% 3 ปี อาจจะไม่กำหนดราคาขั้นต่ำแล้ว1ล้านบาท แต่ส่วนจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกที
ไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในขณะที่กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธส.นะคะคุณวรวิทย์ชัยลิมปะมนตรีบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะมีรายได้อิสระมีจำนวนประมาณล้านกว่าคนส่วนใหญ่มีรายได้ประจำต่อเนื่องนะคะที่สามารถจะดึงมาเป็นลูกค้าได้แต่แนวทางในการดูแลบัญชีลูกค้าเหล่านี้ควรแยกกลุ่มออกมาเป็นสินเชื่อประเภทตามนโยบายของภาครัฐเพื่อให้สะดวกต่อการตรวจสอบย้อนหลังของธนาคารแห่งประเทศไทยว่าหากเกิดปัญหาหนี้เสียขึ้นก็จะได้ทราบสาเหตุและภาระดังกล่าวก็จะไม่สูงมากนะคะธนาคารสามารถดำเนินการได้และคาดว่าก็จะสามารถสรุปหลักเกณฑ์ได้นะคะภายในสัปดาห์หน้าค่ะ
ใช่ ครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปดูกันได้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ
ค่ะ
ก็ยังจัดต่อไปจนถึงวันที่18มีนาคม
ค่ะ นะคะส่วนข่าวต่อไปนะคะเรามาดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของดิจิตอลทีวีนะคะที่ขณะนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามีหลายคนพูดกันมานะคะปีนี้ซึ่งทางกสทช.เองก็เคยออกมาย้ำนะคะว่าในปีนี้เนี่ยจะมีการประมูลดิจิตอลทีวีแน่ๆแหละนะคะวันนี้ทางรองประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะคะหรือกสทช.คุณณัฐีสุกลรัตน์นะคะบอกว่าตอนนี้นะคะกสทช.ก็มีกรอบเวลาที่จะเปิดประมูลคลื่นความถี่โทรทัศน์ระบบดิจิตอลสำหรับบริการสาธารณะภายในปีนี้แล้วนะคะสำหรับประเภทธุรกิจจะประมูลกลางปีหน้านะคะแล้วก็ปลายปีหน้าก็จะเป็นการประมูลในส่วนของชุมชนนะคะเพื่อให้ออกอากาศควบคู่กับโทรทัศน์ระบบอนาล็อกก็คือช่อง
ครับ
3 5 7 9 11 ที่เรารู้จักกันดีอยู่นี่เองนะคะแต่ว่าขณะนี้เนี่ยก็ยังติดเรื่องอายุสัมปทาน
ครับ
หากช่องฟรีทีวีปัจจุบันสิ้นสุดอายุสัมปทานหลังปี 58 แล้วก็จะสามารถเปิดประมูลคลื่นใหม่โดยจะออกใบอนุญาตในระบบดิจิตอลเช่นกันซึ่งก็จะส่งผลให้ประเทศไทยเข้าสู่ยุคดิจิตอลอย่างเต็มตัวในปี 58 นะคะแต่ว่าตอนนี้เองที่กสทช.ติดปัญหาอยู่นั่นก็คือเรื่องของด้านเทคนิคที่ยังไม่สามารถเลือกมาตรฐานของระบบโทรทัศน์ดิจิตอลได้
ครับ
คือระบบ มาตรฐานของดิจิตอลเนี่ยก็จะมี 3 มาตรฐานหลักๆ ก็คือมาตรฐานยุโรป
อืม
มาตรฐานสหรัฐนะคะ แล้วก็มาตรฐานของจีน ตอนนี้ยังเลือกไม่ได้ แต่ว่าน่าจะเลือกได้ภายในปีนี้ก่อนที่จะมีการเปิดประมูลโทรทัศน์ดิจิตอลช่องใหม่นะคะ แล้วก็จะมีการพิจารณาอีกครั้งว่าไทยควรจะมีดิจิตอลกี่ช่อง แต่สำหรับประชาชนเองเนี่ยที่จะดูโทรทัศน์ดิจิตอลสมมุติเขาเปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณสามารถดูได้เลย ก็คือต้องไปซื้อ set top box เหมือนกันสำหรับดิจิตอล
ต้องซื้อ set top box
ค่ะ
มาเพื่อที่จะรองรับได้คือถ้าสมมุติว่าคลื่นส่งเนี่ยเป็นดิจิตอลแล้ว
ค่ะ
ที่บ้านก็ต้องรับดิจิตอลได้เหมือนกัน
จากเสาก้างปลาก็ต้องซื้อกล่องอะไรสักอย่างที่เขาจะออกมาสำหรับดูดิจิตอลทีวีเนี่ย
อ่า
ก็คือจะต้องซื้อเพื่อที่จะให้ดูได้
ครับ
ในขณะที่ประธานสถาบันวิชาการนโยบายสาธารณะนะคะ
อืม
ทางนักวิชาการก็บอกว่าการกำหนดมาตรฐานโทรทัศน์ดิจิตอลเนี่ยควรเป็นระบบเปิด ก็คือควรจะมี
ครับ
2 ระบบ ไม่ใช่ว่ากำหนดเลือกแล้วเป็นมาตรฐานเดียว ระบบเดียวพอแล้ว จริงๆ ถ้าเกิดว่าควรมีการกันไว้ ถ้าเกิดว่าระบบเนี่ยระบบแรกล้มเหลวหรืออะไรเงี้ยก็ควรจะมีระบบสำรองไว้ค่ะ
รอดูนะครับ
ค่ะ
ปีนี้แหละนะฮะก็จะได้เห็นเรื่องของการกำหนดมาตรฐานนะฮะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมาตบท้ายกันหน่อยนะครับข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับบัตรเครดิตธนาชาตินะครับตอนนี้ก็ได้จับมือร่วมกับทาง
ค่ะ
Air Asia นะครับในการร่วมเปิดตัว Big Card สะสมคะแนนเพื่อแลกรับสิทธิประโยชน์มากมายเขาบอกว่าครอบคลุมทั้งการบินฟรีกับ Air Asia ในหลากหลายเส้นทางด้วยกันหรือจะนำคะแนนสะสมไปแลกรับสิทธิประโยชน์กับร้านค้าที่ร่วมรายการมากกว่า 2,000 แห่งทั่วโลก สามารถที่จะเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ธนาชาติ Call Center 1770 นะครับ
ค่ะ ก็สามารถสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ